หรือนี่จะเป็นอีกหนึ่งคดีจอห์นนี่เดปแอมเบอร์ภาคใหม่ สวัสดีครับเจอกับพวกเรา Movie Empire ผมบอสนะครับ
ต้นนะครับ
และวันนี้เราอยู่กับข่าวโอ้วันนี้มีข่าวร้อนแรงแบบเพียบไปหมดเลยนะแบบเยอะมากๆ ทั้งข่าวของ Jeremy Renner กับ Yi Zhou นะเป็นอะไรเราไปหาข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วมีเพื่อนมาขอมาแล้วนะตอนแรกกูไม่รู้ว่าข่าวนี้มันมีอะไรตอนแรกไม่เห็นเพื่อนมาถามพี่ได้ดูข่าวเจเรมี่ยังครับกูว่าข่าวเก่าเหรอพอไปดูเอ้าข่าวใหม่นี่ว่าน่าสนใจมากๆโคตรมัน ข่าวที่2คือ Sydney Sweeney เธอโดนวางกับดักขุดหลุมเพื่อที่จะสัมภาษณ์ให้แบบให้เธอพูดอะไรแปลกๆอะแต่เธอรู้ตัวทันเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะมา ขอคั่นรายการก่อน2ข่าวนั้นนิดนึงคือพอดีมันมีข่าวหนึ่งที่พี่เองก็เห็นมาแล้วพี่ก็สนใจก็คือเขาบอกว่า Superman ทำกำไรให้ค่ายหนังถึง100ล้าน
อืม
พี่ก็รู้ว่า มันเป็นไปได้ยังไงนะแล้วมันเป็นเกิดจากอะไรนะก็เลยเข้าไปอ่านมันอันนี้มาจาก Forbes นะมาจาก Forbes ซึ่ง Forbes เนี่ยค่อนข้างเชื่อถือด้านเรื่องการเงินได้อันนี้ Forbes เขากล่าวว่าเขามีสายเขามีคนรู้จักบอกมาว่าเนี่ย Superman ภาคใหม่เนี่ยถึงแม้ว่าโรงหนังนะมันจะทำรายได้ไปอยู่ที่616ล้านแต่มันทำกำไรให้กับสตูดิโอถึง100ถึง150ล้านภายในสิ้นปีนี้นะมาจากสตรีมมิ่งแล้วก็ home entertainment แล้วก็การเช่าออนไลน์เว้ย
อืม
ระบุเลยว่ามาจากพวกนี้นะไม่ได้ระบุบอกว่าเอ้ยเป็นกำไรจากการฉายโรงนะการฉายโรงเนี่ยตีตกไปแล้วน่าจะไม่เท่าทุนก็ขาดทุนหรือว่ากำไรนิดหน่อยอันนี้แล้วแต่ แต่อันนี้อาจจะมาจากสตรีมมิ่ง home entertainment แล้วก็เช่าอย่างที่บอกต้องบอกก่อนว่าไอ้สตรีมมิ่งเนี่ยบางทีแล้วอ่ะมันไม่ได้ขึ้นไปแค่ของฝั่งดิสนีย์นะถ้าสมมติอย่างเรื่อง สมมติซีรีส์ Hawkeye ซีซั่น1 Hawkeye ซีซั่น1เนี่ยบางทีเนี่ยเขาอยากจะออกไปฉายที่อื่นบ้างอย่างสตรีมมิ่งเจ้าเล็กๆของแต่ละประเทศอย่างสมมุติบ้านเรามีแบบโมโนแม็กเนี้ย
อืม
เขาอยากได้ Hawkeye มาฉายเขาก็ต้องไปซื้อมาซึ่งก็อย่างว่าแหละถ้าหนังภาพยนตร์มันมีกระแสและมีความสนใจมากๆเขาก็อยากจะได้มาฉายในสตรีมมิ่งของตัวเองอันนี้ก็เลยเป็นเรื่องย้อนกลับไปนะถ้าพูดตามเทคนิคแล้วหนังแฟรนไชส์หลายๆเรื่องอย่างสมมุติว่าอย่างแฟรนไชส์ของ Fast อย่างเงี้ย Fast ถ้าสมมุติว่าอยู่ดีหนังใหม่ของ Fast กำลังจะเข้าอ่ะ หลายๆเจ้าหลายๆสตรีมมิ่งอ่ะเขาก็อาจจะอยากได้ Fast ของเก่า
อืม
ไปลงสตรีมมิ่งตัวเอง ก็จะเกิดการซื้อขายกันเกิดขึ้นอาจจะเกิดเงินเกิดกำไรกันเกิดขึ้นมันก็จะประมาณนั้นซึ่งในยุคสมัยนี้ก็ตีเป็นตัวเลขยากแต่ก็บอกเลยว่าถ้าหนังที่ประสบความสำเร็จก็จะได้เงินจากส่วนนี้เหมือนกันส่วน Home Entertainment เนี่ยในยุคนี้ค่อนข้างน้อยแล้วถ้าเทียบในตัวเลขนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีบางประเทศก็ยังเล่นเดอะไรพวกนี้ Home Entertainment คือพวกแผ่นนะ
อืม
พวกแผ่น
แผ่นบูเล
ไม่ใช่แผ่นผีนะ ส่วนเช่าซื้อออนไลน์ก็เหมือนเดิมก็คือกดจ่ายตังค์เพื่อดูบางประเทศสตรีมมิ่งก็ยังเข้าไม่ถึง ก็เขาก็เช่าซื้อออนไลน์กันเป็นต้นนะครับอ่ะอันนี้อธิบายให้เข้าใจกันนะว่าจากข่าวได้กำไร100ล้านไม่เกี่ยวกับฉายโรงนะเป็นเกี่ยวกับพวกสตรีมมิ่ง home entertainment หรือว่าเช่าซื้อนั่นเอง มา เข้าข่าวหลักของเราเลยดีกว่ากับ Jeremy Renner อ่ะคุณต้น
อ่ะก็ต้องบอกว่าเมื่อต้นเดือนพฤศจิกาหรือเดือนเนี้ยก็คือมันมีข่าวที่ออกมาว่าผู้กำกับและศิลปินหญิงชาวจีนอเมริกันอย่าง Yi Zhou ออกมากล่าวหานักแสดงชื่อดังอย่าง Jeremy Renner ว่ามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมทางเพศ และก็มีการข่มขู่เธอระหว่างทำงานร่วมกันในโปรเจกต์ภาพยนตร์สารคดีที่เธอกำกับ ซึ่ง Yi Zhou เนี่ยเล่าว่าเธอได้ติดต่อ Jeremy Renner เพื่อร่วมงานในโปรเจกต์สารคดี ซึ่งเธอเป็นผู้กำกับทั้งคู่เริ่มพูดคุยและพบกันเป็นครั้งแรกในโรงแรมในเมืองรีโนรัฐเนวาดาระหว่างการสัมภาษณ์และมีความสัมพันธ์เชิงส่วนตัวเกิดขึ้นในเวลาต่อมา ซึ่งเธอมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว
แล้วพอเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บอยู่ดีๆวันหนึ่งเธอออกมาแฉ
อืม
กล่าวต่อสาธารณะ อ้างว่าไงบ้าง
อ่ะได้เธอก็อ้างประมาณ6ข้อด้วยกันก็คือข้อแรก
6 ข้อเลย
เธอบอกว่า Jeremy Renner ได้ส่งภาพเซนดูดของตัวเอง
เขาเรียกว่า private
อืม
ครับ
ภาพลับ
ภาพลับ
ส่งภาพลับของตัวเองมาให้เธอโดยไม่ร้องขอแล้วส่งหลายครั้งต่อเนื่องในช่วงเดือนมิถุนายนปีนี้อ่ะแล้วต่อมาเธอกล่าวว่าเหตุการณ์การพบกันครั้งแรกนั้นไม่ใช่การยินยอมเต็มที่และทำให้เธอรู้สึกกลัวแม้ว่าภายหลังความสัมพันธ์จะกลายเป็นเชิงสมัครใจในบางช่วง
เดี๋ยวจะบอกว่าครั้งแรกของเธอนี่คือล้วงละมุดกันอย่างนั้นเหรอ
ก็ไม่รู้เธอบอก
อ้าวก็คือใช้บอกว่าไม่ใช่การยินยอม
อืม อ่ะแล้วต่อมาเธออ้างว่าในบางโอกาส Jeremy Renner มีพฤติกรรมก้าวร้าวและพูดจาไม่เหมาะสมขณะอยู่ในห้องพักจนเธอต้องหลบไปอยู่ห้องอื่น
คือพูดง่ายๆตอนนี้เธอกำลังจะบอกว่าพวกเขามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกันแล้วนะเหมือนจะคบกันไกลๆประมาณนี้นะอยู่ในห้องด้วยกัน
อืม อ่ะแล้วต่อมาเธอสิ่งที่เธอยืนยันว่าร้ายแรงที่สุดก็คือตัวเจเรมี่เนี่ยข่มขู่เธอว่าเขาจะเรียกหน่วยไอซ์หรือหน่วยตรวจคนเข้าเมืองสหรัฐเนี่ยมาตรวจสอบสถานะของเธอหากจะพูดถึงเหตุการณ์นั้นซึ่งเธอมองว่าเป็นการใช้อำนาจกดดันเชิงข่มขู่
แปลกๆนะแต่ต่อไป
อ่ะต่อมาเธอยังอ้างต่อว่าหลังเหตุการณ์ดังกล่าวตัวเจเรมี่เนี่ยปฏิเสธไม่ช่วยโปรโมทโปรเจกต์ของเธอในโซเชียลมีเดียทำให้เธอถูกตั้งข้อสงสัยว่านำชื่อเขามาใช้เพื่อสร้างกระแสจึงออกมาเปิดเผยเรื่องนี้เพื่อปกป้องชื่อเสียงของตัวเองแล้วสุดท้าย หลังที่เธอบอกว่าหลังจากที่เธอโพสต์เล่าเรื่องพวกนี้ไปเธอได้รับ จดหมาย Cease and Desist ก็คือจดหมายจากทนายของเจเรมี่เนี่ยให้หยุดพูดถึงเหตุการณ์แต่เธอยืนยันว่าเธอจะไม่เงียบเพราะเห็นว่านี่เป็นการกดขี่ทางกฎหมาย ซึ่งเธอระบุต่อว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ดราม่าส่วนตัว แต่สะท้อนปัญหาเชิงอำนาจในวงการภาพยนตร์ที่ผู้หญิงและผู้คนเชื้อสายเอเชียมักถูกลดทอน และเมื่อเธอลุกขึ้นพูดก็กลับถูกข่มขู่ให้เงียบ
ทำไมมุกมันคุ้นๆวะทำไมมุกมันคุ้นๆวะ
อืม
<coughs> เอาจริงๆนะพี่ไปดูแล้วรวบรวมหลักฐานไปแล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูกันในคลิปนี้เลยแต่ขอทางฝั่งเจเรมี่ก่อนว่าไง
ได้เดี๋ยว อ่ะ ได้ ก็ทางฝั่งของเจเรมี่เนี่ยก็ออกมาตอบโต้อย่างรวดเร็ว ก็คือเขาให้ทนายคุณมาร์ตี้ซิงเกอร์เนี่ยเป็นคนตอบโต้เรื่องนี้ โดยเขายืนยันว่าข้อกล่าวหาทั้งหมดอะไม่เป็นความจริงเลย มันเป็นเรื่องเท็จสิ้นคิดและบิดเบือนข้อเท็จจริงอย่างร้ายแรง
แล้วเรื่องจริงเกิดอะไรขึ้น
อ่ะก็คือทนายเนี่ยเขาบอกว่าทั้งคู่พบกันเพียง2ครั้งเท่านั้น ครั้งแรกในเดือนกรกฎาคมปี 2025 ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองรีโนรัฐเนวาดา ระหว่างที่ถ่ายสัมภาษณ์เพื่อการทำสารคดี แล้วก็เกิดความสัมพันธ์ทางกายที่ยินยอมกันทั้งสองฝ่ายเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ต่อมาเจอกันอีกครั้งในเดือนสิงหาคม แล้วก็ไม่เคยติดต่อกันอีกเลย
ก็คือเจอกัน2ครั้งเท่านั้น
อืม
แล้วไม่ได้ระบุใช่ไหมว่าครั้งที่2เจอที่ไหนยังไง
ไม่ได้ระบุครั้งที่สอง แล้วต่อมาทนายของเจเรมี่เนี่ยก็ระบุต่ออีกว่าหลังจากนั้น Yi Zhou เป็นฝ่ายส่งข้อความเชิงลามก แล้วก็ข้อความบอกรัก หานักแสดงหนุ่มหลายร้อยข้อความ โดยไม่มีการตอบกลับ โดยข้อความสุดท้ายถูกส่งเมื่อ 24 ตุลาคมที่ผ่านมา ฝ่ายของเจเรมี่จึงได้ส่งหนังสือ Cease and Desist หรือจดหมายแจ้งให้หยุดคำเผยแพร่คำกล่าวเท็จไปยัง Yi Zhou เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เพื่อเตือนว่าหากยังเผยแพร่ข้อมูลเท็จจะดำเนินคดีนะ
หมดยัง
ยังมีอีกฮะ
ยังมีอีกเหรอ
อ่ะ นอกจากนี้ทนายของเรนเนอร์ก็ยังระบุว่าแรงจูงใจของ Yi Zhou เนี่ยเกิดจากความไม่พอใจที่ Jeremy Renner ปฏิเสธความสัมพันธ์เชิงชู้สาว แล้วก็ไม่ยอมช่วยโปรโมทผลงานของเธอในโซเชียลมีเดียจึงแต่งเรื่องขึ้นมาเพื่อสร้างกระแสให้ตัวเอง
ก็คือพูดง่ายๆว่าเจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่อย่างนี้ใช่ไหม
อืม
มาดูทางหลักฐานของเธอบ้างพี่ก็ไปหาหมดแล้วรูปที่เธอเอามาแฉนะมันจะแบ่งใหญ่ๆเลยหลายประมาณ 3-4 แบบ
อืม
แบบแรกคือแบบแชท
ฮะ
แบบแชทนี่พี่ขอตีตกไประดับหนึ่งเลยนะเดี๋ยวให้ดูเนี่ยคือแชทส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นการกล่าวอยู่ฝ่ายเดียว ก็คือจะส่งไปด่าหรือจะเป็นเธอส่งขอความช่วยเหลือกับเพื่อนๆของเธอว่าเจเรมี่กำลังจะมาทำร้ายฉันอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นแชทที่ไม่มีเจเรมี่เกี่ยวข้อง มีอันนึงจะหลุดมานิดนึงว่าจะเหมือนประมาณว่าเจเรมี่พิมพ์บอกว่าเดี๋ยวมึงเจอ immigrant หรือพวกคนตรวจคนเข้าเมืองอะไรเงี้ย
อ่า ไอซ์
แต่ว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นข้อความของเจเรมี่จริงๆหรือเปล่า
อืม
อันนี้ก็ต้องรอดูกันไปแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วข้อความแชทเนี่ย ไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่าพี่นะไม่ค่อยมีอะไรความจริงถ้ามันเป็นชู้สาวกันจริงๆอ่ะมันน่าจะมีอะไรให้ดูเยอะเราดูเยอะนะ
อืม
ถูกป่ะถ้าเจเรมี่เป็นนักส่ง dick picture จริงๆเนี่ยมันจะต้องมีแบบโอ้โหข้อความแบบบาน
ข้อความเซ็นเซอร์บาน
บานเลยบานเลยติมอิ่มเลยอะไรเงี้ยแต่อะตกไปเรื่องหนึ่ง อันนี้เป็นภาพบ้านของเรเนอร์
อืม
บ้านของ Jeremy Renner เท่าที่พี่ดูเนี่ยมีโอกาสเป็นภาพจริงสูงสุดแล้วนะอันเนี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยชัดมากแล้วก็เป็นเหมือนประมาณว่าคนนั่งห่างๆกัน
อืม
คนละมุม เจเรมี่ก็หน้ามึนๆเนี่ย พอเจ้าพี่ดูอันนี้อาจจะเป็นจริงได้แต่ก็ไม่ได้บอกว่าทั้งสองคนมีชู้สาวอะไรกันอยู่ดี มาตัดมาที่อีกอันหนึ่งภาพอะไรที่มันมีทรงเป็นชู้สาวเนี่ยแปลก
อืม
หนึ่งและแม่งใช้เครื่องคิดเลขถ่ายปะวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โคตรไม่ชัดไม่ชัดเชี่ยไม่ชัดแบบไม่ชัดเลยเว้ยแล้วคือพอถ่ายออกมาแล้วมันมีอะไรแปลกๆเยอะอย่างอันนึงอ่ะเดี๋ยวให้ดูอันนี้คือภาพเหมือนขับรถเล่นกัน
แปลกมาก อืม
ถูกไหม ภาพนี้แตกมากไม่พอนะดูเป็น AI โคตรๆไม่พอ ตอนขับไปเนี่ยป้ายข้างบนก็ภาษาถ้าใครเคยเล่น AI จะเข้าใจว่าภาษาเนี่ย
อืม
AI มันยังเจนไม่ค่อยได้ มันจะเป็นภาษาอังกฤษผสมกับภาษาอะไรก็ไม่รู้
แต่เอาอะไรมากไอ้ภาพขับรถเนี่ยลองดูภาพเจเรมี่ข้างบนอ่ะแต่ละอันหน้าไม่เหมือนกัน
คือมันมีความเป็น AI สูงมากๆและหลายๆอย่างมันมีอันนึงที่ดูอาจจะจริงนะก็คือภาพ Jeremy Renner ที่นั่งเหมือนอยู่ที่บาร์
อืม
ภาพนี้ที่แบบถือแก้วไวน์อะไรเงี้ยซึ่งตรงกับตอนวันที่เธอบอกว่าแก้วไวน์ว่า Jeremy Renner เนี่ยเขากินไวน์เข้าไปหลายขวดมากน่าจะ 2,000 ขวด
อืม
แล้วก็มีการแบบกรีดร้องใช้ความแบบยังไม่ได้ใช้ความรุนแรงนะตะโกนตะคอกจนเธอตัวสั่นกลัวต้องหลบหนีไปอยู่ในห้องน้ำ
อืม
แล้วเธอก็ส่งข้อความหาเพื่อนๆบอกว่าช่วยกูด้วยกูติดอยู่ในลิฟต์แล้วก็มีแชทหลุดออกมาที่เธอส่งข้อความหาเพื่อนๆนะอ่ะแต่อันนั้นดูเป็นของจริงนะสำหรับพี่อันเนี้ยดูจริงสุดแล้วแต่อันอื่นเนี่ยดูไม่จริงมากๆดู AI จ๋าจัดๆเลยอย่างอื่นเนี่ย พี่ดิกพี่ก็เลยเข้าไปขุดใน IG เธอต่อไป
อืม
ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก็รู้ได้ว่า IG เธอมีคนติดตามเป็นล้านเลยเหรอพี่
อืม
ถูกป่ะ
ใช่ 8,000,000
เป็นล้านเลยเหรอพี่แต่อันนี้ พี่เขาซ่อนการกดไลค์นะพี่ก็ไปหาข้อมูลอีกเห็นมีคนเมาส์กันหลายๆคนว่าความจริงแล้วอ่ะก่อนที่เธอจะซ่อนการกดไลค์อ่ะแทบไม่มีใครกดไลค์รูปเธอเลยเว้ย แปลกแบบแปลกอ่ะดูเหมือน IG ปลอมอ่ะ IG ปั๊มอ่ะแล้วพอดูลึกลงไปอีกใน IG เธอมีแต่รูป AI ไปต้น
อ่ะ
เห็นแล้วใช่ไหม
อืม
รูป AI ทั้งนั้น
อ่ะที่เขาฮิตเล่นกันอ่ะ เดี๋ยวคนตามบ้านเราไอหิมะเปื้อนปาก
เดี๋ยวมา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 และยังไม่พอรูปส่วนใหญ่ของเธอเป็น AI แล้วนะคลิปส่วนใหญ่ของเธอก็ AI เหมือนกัน
อืม
และยังไม่พอ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีรูปของ Jeremy Renner อยู่ในนี้และ มีบอกด้วยว่าขอบคุณสำหรับ fan art มีแฟนคลับทำรูปเธอแบบ อยู่ดิสนีย์แลนด์อะไรเงี้ยเป็นภาพคนละส่วนกับ Jeremy Renner มีหัวใจนิดนึงซึ่งสำหรับพี่มันดูแปลก แปลกมากๆคือการคบกันของสองคนนี้ไม่เคยมีใครรู้แล้วแต่มันมี fan art
อืม
ได้ยังไงแล้วพี่ก็ลงลึกลงไปอีกหาพวกแฟนคลับของ Jeremy Renner ตรงกันข้ามนะแฟนคลับของ Jeremy Renner มองว่าเธอไม่เต็มเลย
อืม
มองว่าเธอเป็นแบบ แฟนคลับเหมือนกันนะ
น่ะ
ที่แบบพยายามอ่ะ ที่ก็แปลกดีเหมือนกันแปลกดีเหมือนกันก็ลงไปอีกก็เลยพยายามหาดูรูปของเธอซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็กลายเป็นรูป AI แล้วก็เป็นรูป Jeremy Renner ที่เป็นข่าว Jeremy Renner ซะเยอะแยะ เรื่องนี้ก็เลยต้องรอติดตามนะว่ามันจะเป็นอะไรยังไงแต่ถ้าที่ดูแล้วก็ แปลกๆอยู่ ฟังยังไงก็ใจเย็นๆใครจะอยู่ฝ่ายไหนก็ใจเย็นๆรอเรื่อง
อย่าเพิ่งตัดสิน
อย่าเพิ่งตัดสินอะไรกันอันนี้แค่เอาข้อมูลมาให้ฟังเฉยๆว่าเอ้ยมันเป็นยังไงอะไรกันนะ ตอนนี้ก็ใจเย็นๆยืนเกาะขอบสนามไปแต่ส่วนตัวพี่แล้วพี่ว่าเรื่องนี้ไม่น่ามีอะไรซับซ้อน ขอยังไม่พูดแล้วกันว่าขนาดไหนความจริงก็ขนาดนั้นแหละ สำหรับกูรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนเดี๋ยวก็คงคลี่คลายไปได้โดยไม่ยากอะไร
อืม
คุณต้นว่าไงบ้าง
ก็นั่นแหละผมว่าเดี๋ยวอีกสักพักก็คงคลี่คลายก็คงเคลียร์กันได้
คงไม่มีอะไรซับซ้อนเท่าไหร่เนาะ มันดูโต้งๆอยู่ถ้าใครสงสัยอะไรก็ลองไปนั่งดู IG ของคุณชื่ออะไรนะ
Yi Zhou
Yi Zhou เอาก็แล้วก็ตัดสินเอาแล้วกันนะว่ายังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวไปข่าวต่อไปกันดีกว่าข่าวนี้มันเหมือนกัน Sydney Sweeney โดนต้อนอันนี้กลายเป็นมีมมาแล้วนะเว้ยกลายเป็นมีมบนโลกอินเทอร์เน็ตมาแล้วนะเว้ยหน้าของคนสัมภาษณ์โดนเอามาล้อเรียบร้อยแล้วกับข่าวของ
อืม
Sydney Sweeney โดนต้อนครับผมแต่ก่อนอื่นเลยแวะชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ อย่าปล่อยให้เจ้านายตัวน้อยต้องรอเติมความสุขให้เจ้านายของคุณด้วยขนมแมวเลียทิงเกอร์เบลหอมอร่อยรสชาติกลมกล่อมโซเดียมต่ำไม่ติดเค็มทำจากวัตถุดิบมีคุณภาพ human grade มีเลขทะเบียนอาหารสัตว์ปลอดภัยสำหรับเจ้านายตัวน้อยของคุณแน่นอนที่สำคัญราคาน่ารักสบายกระเป๋าด้วยนะอย่าลืมเติมความสุขให้คุณท่านกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด SINSMOVIE หรือ SINSMOVIE ใช้ได้ใน Shopee เลยนะครับใช้โค้ดด้วยนะครับเขาจะได้รู้ว่าช่องเราอะเจ๋ง มากลับมาที่ข่าว Sydney Sweeney กับการสัมภาษณ์ของ GQ นั่นเองคือเธอมีหนังเรื่องใหม่ชื่อ Christie
อืม
GQ ก็เลยเหมือนเชิญเธอไปสัมภาษณ์ที่แบบอยากจะคุยกับประเด็นของหนังอะนะแต่จริงแม่งคุยอยู่กับหนังนิดเดียวนิดเดียวจริงๆ คือมาถึงเนี่ยตัวคนสัมภาษณ์เนี่ยก็จะพยายามจูงเธอให้ไปยุ่งเข้ากับไอ American Eagle
อืม
ยีนที่เป็นดราม่านะกับการเมืองแล้วก็พยายามแทรกเรื่องส่วนตัวแล้วก็ความคิดเห็นของเธอเกี่ยวกับทัศนคติของ empowerment ผู้หญิงเอาจริงนะแม่งชัดมากเว้ย แม่งชัดแบบชัดชัดเลยอะว่า
เจตนาออก
เจตนามันชัดมากๆแต่ต้องบอกว่า Sydney Sweeney เนี่ยตอบได้ยอดเยี่ยมมากนะ ตอบได้ค่อนข้างดีจนแบบกูอึ้งเลยเว้ยมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคือมาถึงตอนแรกเนี่ยเขาก็ถามเกี่ยวกับหนังเรื่องคริสตี้ของเธอแหละอุ้ยเล่นเป็นยังไงบ้างนะโอเคนู่นบทนู้นเป็นบทของเธอที่เป็นนักมวยแล้วก็มีความสัมพันธ์กับโค้ชของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเป็นหนังของเธอแหละเธอเล่นหนังอินดี้เยอะเว้ยซิดนีย์อ่ะ แต่ก็มากลับมาที่คำถามนะมาถึงปุ๊บพอถามคริสตี้ไปสักพักเหมือนไอ้คนสัมภาษณ์เริ่มหมดอารมณ์
อืม
แบบกูเบื่อแล้วอะกูอยากจะไปอะไรที่มันแซ่บกว่ามันก็ถามประมาณว่าเฮ้ยเนี่ยไม่อยากบอกแก่ผู้คนบ้างเหรอว่าแบบตัวเธอเนี่ยคิดยังไงหรือเลิกตัดสินใจแทนฉันได้แล้วเพราะต้องยอมรับว่า Sydney Sweeney เป็นดาราที่ keep เรื่อง privacy ตัวเองสูงมากๆแทบไม่มีใครรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของเธอเลยแล้วแล้วก็แทบไม่ให้ข่าวหรือแทบไม่ให้อะไรเลยไม่ว่าจะใครจะพูดอะไรยังไงเธอแทบจะไม่เคยพูดถึงกลับมาเลย
อืม
เธอก็บอกว่าฉันรู้ว่าฉันเป็นใครฉันมีค่าแค่ไหนและฉันรู้ว่าฉันเป็นคนอ่อนโยนใจดีฉันเปลี่ยนไปด้วยความรักฉันไม่ปล่อยให้คนอื่นมานิยามฉันว่าเป็นใคร
อืม
ตอบดีป่ะ
อ่ะ
ตอบดีนะตอบดีนะแต่คนสัมภาษณ์ก็ยังไม่ยอมหยุดเหมือนประมาณว่าแบบเชี่ยมันยังตอบได้ดีเหรอวะกูไม่ไหวแล้วนะถามตรงๆไปเลยแล้วกัน
อืม
แล้ว American Eagle เนี่ยตกใจไหมกับกระแสการตอบรับ มันมาตรงๆเลยมันมาตรงๆเลยซินนี่ก็บอกว่าฉันเล่นโฆษณายีนน่ะแต่ว่าผลตอบรับมันก็น่าตกใจจริงๆแหละแต่ฉันรักยีนนี้นะ
อืม
ฉันใส่มันตลอดและฉันก็ชอบใส่แค่เสื้อเชิ้ตกับยีนทุกวันเลยคือพูดง่ายๆว่าก็บอกว่าตกใจแหละแต่ว่ากูก็ โฆษณาอยู่ดี
อืม
<laughs> กูโฆษณาอยู่ดีไม่ตอบตรงๆคนสัมภาษณ์ก็ไม่ยอมไปจูงเข้าต่อก็บอกว่าเนี่ย ประธานาธิบดีกับรองประธานาธิบดีอ่ะพูดถึงโฆษณาของคุณเลยนะคุณคิดว่ายังไงบ้างมัน Sydney Sweeney ก็บอกว่าอุ้ยฉันไม่อยากจะเชื่อเลย
อืม
แค่นั้น ไอ้นี่ก็ส่งต่อรัวๆเลยฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์มากเลยนะที่จะรู้สึกขอบคุณที่บางคนหนุนหลังฉันออกสื่อแล้วมันยิ่งดีเข้าไปใหญ่ถ้าบางคนนั้นเป็นคนที่มีอำนาจฉันรู้สึกแบบนั้นนะแล้วคุณรู้สึกแบบนี้หรือเปล่า กูงงเลยว่าแบบ
อืม
มึงถามแบบนี้ได้เหรอ
เออ
ถามแบบนี้ได้เหรอต้น กูรู้สึกแบบนี้นะเว้ยมึงรู้สึกแบบกูปะ
<laughs>
มึงรู้สึกแบบกูปะไอ้เหี้ยมันแปลก
แปลกมาก
คำถามมันแปลก
มันดูชี้นำอะ
มันชี้เลยมันจิ้มเข้ามาที่รูจมูกเลยอย่างเงี้ยซินนี่ก็บอกไม่นะฉันไม่รู้สึกอะไรเลยฉันไม่ใช่ฉันไม่รู้สึกนะแต่ฉันไม่ได้คิดแบบนั้น ฉันไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์เลยฉันบอกเลยว่าฉันถ่ายหนังตลอดเวลาฉันถ่ายหนังเรื่องเอยูโฟเรียฉันทำงาน16ชั่วโมงต่อวันฉันไม่เคยเอาโทรศัพท์เข้ากองถ่ายเลยนะวันๆฉันแค่ทำงานกลับบ้านแล้วก็นอนฉันแทบไม่ได้เช็คโลกออนไลน์หรืออะไรทั้งสิ้นเลย ไอตัวสัมภาษณ์ก็ยังยกกลับลำมา นิดนึงคุณยกตัวอย่างที่ดีมากเลยนะของการแบ่งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวออกแต่มันก็เสี่ยงนะเพราะจะมีบางคนเลยที่คิดว่าแบบคุณคิดแบบนู้นแบบนี้แบบรู้สึกยังไงก็เลยไม่อยากไปดูหนังของคุณแบบคริสตี้อย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้อยากไปดูหนังคริสตี้ของคุณเพราะว่าเรื่องพวกนี้คุณกังวลใจบ้างไหม
อืม
เป็นไงสุดยอดป่ะสุดยอดป่ะ
อ่ะ
ซิดนีย์ก็บอกว่าไม่นะไม่ฉันคิดว่าถ้าใครสักคนปิดกั้นเรื่องราวดีๆอย่างคริสตี้เพียงเพราะว่าอ่านจากโลกออนไลน์เนี่ยฉันหวังว่าพวกเขาจะเจอกับอะไรบางอย่างที่เปิดตาพวกเขาให้รับงานศิลปะและการเรียนรู้และฉันไม่รู้สึกถึงผลกระทบใดๆต่อเรื่องนี้เลย แน่
อืม
อีนี่มันสวยจริงๆว่ะอีนี่มันสวยจริงๆว่ะ ไอคนนี้มันก็แบบกูไม่ไหวแล้วนะกูจูงขนาดนี้มึงยังไม่เล่นกูเหรอจูงสุดๆไปเลย คุณมีอะไรอยากจะบอกเกี่ยวกับโฆษณานี้ไหม เกี่ยวกับการวิจารณ์เนื้อหาของโฆษณาเนี้ยที่ในสถานการณ์การเมืองที่มันร้อนระอุอยู่ตรงเนี้ยว่าคนขาวเนี่ยไม่ควรเล่นมุกเกี่ยวกับความเหนือกว่าทางด้านพันธุกรรมคือชี้ไปเลยบอกว่า
อืมชี้จุด
ชี้จุดเลยว่าเนี่ยมึงคิดยังไงว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ามึงไปเล่นมุกเกี่ยวกับความเหนือกว่าทางด้านพันธุกรรมมึงคิดยังไงฉันจะให้โอกาสคุณพูดเชื่อกูชอบอ่ะ
อืม
กูโคตรชอบเลยแล้วจังหวะนี้หน้าคนสัมภาษณ์แม่งกลายเป็นมีมไปแล้วด้วย
อ่ะ
แม่งตัดหน้าเขาพูดตอนพูดจังหวะเนี้ยแล้วตัดหน้าไปที่หน้าซิดนีย์อ่ะหน้าซิดนีย์แบบอย่างเงี้ยหน้าแบบ
ซิดนีย์
เอาเถอะเอาเถอะ แต่จริงนะเว้ยกูขอ to be fair นะไอ้ล้อเล่นเรื่องยีนเนี่ย มันแปลกๆนะที่รู้สึกว่ามันเป็น
อืม
victim กันเกินไปมัน over เกินไปคือไอ้ good gene เนี่ยเข้าใจว่ามันเป็นการเล่นคำเล่นมุกแต่ good gene ของซิดนีย์อ่ะกูมองความหมายว่าไอ้ยีนเขาอ่ะตัวเขาเนี่ย
อืม
สวย
อืม
ตุ้มนมตุ้มตาผมทองตา
กรรมพันธุ์จากแม่มาดี
กรรมพันธุ์จากพ่อจากแม่ดีมากกว่าสมมุติกูกลับด้านเลยเปลี่ยนเป็นคนที่มันชอบดราม่าอ่ะเปลี่ยนเป็นคนดำที่สวยๆมาเลยมันก็ใช้ good gene ได้
อืม
เป็นเอเชียเป็นชาติไหนสวยเป็นผู้หญิงผู้ชายแม่งมาหล่อมันก็ใช้ good gene ได้มึงไม่เคยเห็นมีมใน TikTok เหรอหรือใน Instagram อ่ะขอบคุณยีนของพ่อแม่
อืม
กูว่ามันออกทรงนั้นซะมากกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับคนขาวเกี่ยวกับเพี้ยอะไรเลยแต่นั่นแหละ ซินนี่ก็บอกว่าอันนี้ตอบกลับแบบเจ็บๆเลยนะซินนี่ก็บอกว่าถ้าฉันอยากจะพูดอะไรอ่ะ ฉันพูดเอง
อืม
จริง
เหมือนซิดนีย์ก็ไม่ไหว
แบบ ซินนี่บอกถ้าฉันอยากจะพูดอะไรอ่ะเดี๋ยวผู้คนจะได้ยินเอง
อืม
ไม่ต้องแบบประมาณว่าไม่ต้องมาชี้นำกูไม่ต้องมาชี้นำกู ซึ่งยังพูดต่อไปอีกยังไม่จบ แล้วก็บอกว่ามีรายงานได้นะว่าหุ้นของ American Eagle เนี่ยขึ้นถึง 38% คือหลังจากที่ไอ้ Good Gene เนี่ยแม่งออกอากาศอ่ะแล้วมีดราม่ากันใหญ่โต หุ้นแม่งขึ้น 38% อ่ะมึงดูขึ้นแบบขึ้นกระฉูดอ่ะ
อืม
เขาบอกว่านั่นทำให้คุณรู้สึกแย่น้อยลงไหมที่แกนกลางของเรื่องที่ถกเถียงกันอ่ะประสบความสำเร็จมากขึ้นในแง่ธุรกิจมึงคิดดูยังจะบอกอีกว่าคุณรู้สึกแย่น้อยลงไหม
อ่ะ
ซินดี้บอกกูไม่ได้รู้สึกแย่เลยมึงนี่นะก็อยากจะบอกให้กูรู้สึกแย่ชี้ให้บอกว่ากูรู้สึกแย่ซินนี่ก็บอกฉันรับรู้ถึงเรื่องหุ้นนะ
ชี้ให้ได้เออ
แต่ฉันก็ยังเห็นหัวข้อข่าวแบบตอนที่มันมีข่าวด้วยไว้ว่าคนเข้าร้าน American Eagle น้อยลง
อืม
ซินนี่ก็บอกว่านั่นน่ะเป็นข่าวปลอม ไม่มีใครพูดถึงอะไรเลยแล้วตอนนั้นบริษัทเองก็ไม่อยากจะพูดอะไรทั้งสิ้นเขาบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เธอรู้ดีว่าโฆษณาเนี้ยทำออกมาเพื่ออะไรและยังกลับไปที่นี่ด้วยนะ มันคือกางเกงยีนที่ดี และฉันไม่ได้รับผลกระทบอะไรกับเรื่องนี้เลย
อืม
จบแบบนี้ หลังจากนั้นก็ยังจะมีแบบชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องว่าเอ้ยการแสดงของคุณเนี่ยมัน empowerment ผู้หญิงหรือเปล่าหรือเป็นทางตรงกันข้าม ความเป็นผู้หญิงของคุณเนี่ยจะแสดงออกทางหน้าจออะไรยังไงซินนี่ก็ตอบว่า มันถกเถียงกันเรื่องอะไรอะเกี่ยวกับร่างกายของฉันน่ะเหรอไอ้นี่ก็ตอบว่าใช่ เพราะว่าตัวละครแคสซี่ของเธอในยูโฟเรียนะทำให้เป็นแบบนั้นซินนี่ก็ตอบแบบสวยๆว่าฉันคิดว่าร่างกายผู้หญิงนั้นสวยงาม ฉันบอกว่าร่างกายฉันคือเครื่องมือในการเล่าเรื่องนะ แต่มีคำถามหนึ่งที่พี่ชอบมากเลยเว้ย คำถามนี้พี่โน้ตไว้เป็นพิเศษเลยเขาถามว่า ตอนนี้คุณโสดหรือเปล่า
อ่า
ซินนี่ก็บอกว่าโสดค่ะ กูฉลองได้แล้วเว้ยต้น ในที่สุดมันก็ถามอะไรเข้าท่านะในที่สุดก็ถามอะไรเข้าท่านะ โอ้ย จบการสัมภาษณ์แล้ว จบการสัมภาษณ์แล้วเพราะที่เหลือมันไม่ค่อยมีอะไรแล้วมันก็พยายามจูงซินนี่ก็ตอบเรียกมันก็ไม่มีอะไรแล้วที่เหลือก็ไม่ค่อย
แต่นี้ก็ถามเกี่ยวกับหนังจริงดิ
ไม่ค่อย มีไปเรื่องไอ้ The Housemaid อีกเรื่องนึงแต่ว่าก็ถามเกี่ยวกับอะไรรู้ป่ะตอนแรกกูนึกว่าเข้าหนังอีกเรื่องนึงนึกว่าจะมีอะไรถามเกี่ยวกับว่าเอ้ยอันนั้นคุณใส่ sport bra หรือเปล่า
อ่ะ
อันนั้นคุณโป๊ไปหรือเปล่า ซิดนีย์ก็ตอบได้เรื่องบอกมันเกี่ยวอะไรด้วยวะเขาแค่อยากในหนังก็คือกูอยากแต่งตัวสบายๆเป็นตัวละครนี้ก็ต้องแต่งตัวตามสบายๆกูอยู่บ้านเวลาแต่งตัวสบายๆไม่ได้เกี่ยวเลยว่าต้องใส่อะไร ก็เหมือนเดิมจูงเข้า <laughs> จูงเข้า มันก็ไม่มีอะไรแล้วเรื่องนี้ไม่มีอะไรมันก็เป็นความบันเทิงนะตอนนี้ก็กลายเป็นมีมในโลกอินเทอร์เน็ตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหาดูได้ไม่ยากบทความนี้หาดูได้ไม่ยากลองหาดูนะครับในอินเทอร์เน็ตเป็นมีมเป็นที่เรียบร้อยอ่ะข่าวสุดท้ายอีกนิดนึงกับลูกรักของเรา Predator Badlands มีอะไรบ้างต้น
ก็ตอนนี้เรียกว่าทำเงิน ถล่มทลายแล้วกันเรียกว่าทำรายได้เปิดตัวที่80 ล้าน
โอ้ย
ก็คือแบ่งออกเป็นใน อเมริกา40 ล้านแล้วก็ทั่วโลก40 ล้านครึ่งครึ่ง
ตอนนี้เกือบได้เงินค่าสร้างแล้วนี่
อืม
105 ล้านถูกป่ะ
ใช่ใช่ก็จากทุนสร้าง105 ล้านแล้วก็ตอนนี้เขาเรียกว่าเป็นการทำรายได้เปิดตัวสูงที่สุดในแฟรนไชส์
ว้าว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 
เอาชนะแชมป์เก่าอย่าง Predator 2018ไป
พี่ว่าเรื่องนี้น่าจะต้องกลายเป็น Predator ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยมีมาเลยเว้ย
อืม
รายได้มันต้องกระฉูดที่สุดตั้งแต่เคย
ใช่ใช่เป็นการปรับสูตรหลายอย่างปกติเล่าคนแล้วตี Predator อันนี้เล่า Predator แทน
แต่พี่ก็เห็นหลายคนนะที่เป็นแฟนของ Predator เก่าๆซึ่งเข้าใจได้ที่เขาบอกว่าเขาไม่ค่อยชอบเลยมันรู้สึกว่าความดิบเถื่อนมันหายไป
อืม นะ
คือต้องยอมรับว่า Predator เนี่ยมันเป็นหนัง slasher เว้ย
อืม
มันเป็นหนัง monster ฆ่าคน ซึ่งพอมาตอนนี้มันกลายเป็นน้องเด็กๆไปแล้วคือเข้าใจได้เลยว่าหลายๆคนที่เป็นแฟนๆ Predator มาก่อนพอมาเจอภาคนี้ไปอาจจะต้องยอมรับว่าสูญเสียแฟรนไชส์ที่รัก
อ่ะเขาจะช็อกไป
เขาเจอช็อกไปซึ่งไม่แปลกใจซึ่งเข้าใจได้ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นมุมมองว่านี่กลายเป็นมุมมองใหม่ของแฟรนไชส์แล้วเขาอยากจะเป็นหนังตลาด
อืม
mass มากขึ้น อันนี้เห็นชัดเลยว่าเขาอยากจะ mass มากขึ้นเขาไม่อยากจะเป็นหนัง slasher แล้วเขาอยากจะเป็นการประจนภัยของเด็กๆมากกว่า ก็ต้องเข้าใจในระดับหนึ่งว่ามันเปลี่ยนไปแล้วมันเปลี่ยนไปแล้ว ทำไม Star Wars กูไม่เปลี่ยนไปทางที่ดีแบบนี้บ้างวะ Star Wars นี่มันจะมุ่งลงเหวอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวก็อาจคิดได้เห็นคนอื่นเขาเปลี่ยนดี
แต่ก็นั่นแหละอันนี้เข้าใจได้นะไม่ได้ว่ากันว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบเพราะว่าคือแต่ละคนเนี่ยเรามีความชอบในสิ่งที่แฟรนไชส์ที่เราชื่นชอบไม่เหมือนกัน
อืม
บางคนอาจจะชอบเพราะอย่างนี้บางคนอาจจะชอบเพราะอย่างนู้นแต่ละคนมีไม่เหมือนกัน ถ้าสมมติบางคนชอบที่ความ slasher ของ Predator เจอน้องเด็กๆเข้าไปก็คงจะเซ็ง
อืม
แต่บางคนแค่ชอบ Predator เฉยๆเจอน้องเด็กๆเข้าไปก็อาจจะชอบก็เข้าใจได้นะครับผมอ่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคุณต้นมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยอ่ะ
เราต้องขอขอบคุณขนมแมวเลียทิงกาเบลโซเดียมต่ำไม่ติดเค็มมีประโยชน์จากทอรีนวิตามิน A B2 D มีเลขทะเบียนอาหารสัตว์ในไทยปลอดภัยแน่นอนเพราะทำมาจากวัตถุดิบมีคุณภาพใช้เนื้อสัตว์แบบ human grade มีกลิ่นหอมรสชาติกลมกล่อมเนื้อสัมผัสนุ่มละมุนไม่แต่งกลิ่นไม่ใส่สารกันเสียที่สำคัญราคาน่ารักสบายกระเป๋าแล้วก็มีเลือกมาด้วยกันถึง5รสชาติครับ
ยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ